สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำอีกหนึ่งเมนู ง่ายๆนะคะ วันนี้ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ ฟักทองเราก็ทำความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วจะหั่นรูปแบบไหนนะคะ ก็จะมี ใบโหระพา เราจะใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ แล้วก็ กระเทียม เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็ซอสภูเขา ก็ผงชูรสนิดหนึ่งน้ำตาลเราจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าฟักทองเขาจะหวานอยู่แล้ว เราใส่น้ำมันนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ น้ำมัน น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมเลย เราเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ เหลืองหอมเราก็ใส่ฟักทอง ใส่ฟักทองแล้วเราจะเติมน้ำเปล่านะคะฟักทองก็นิ่ม รอฟักทองสุกสักครู่นะคะ ฟักทองนิ่มแล้วเราก็จะใส่ไข่กันเลยนะคะ อืม ทันที เราก็จะยีไข่หน่อยนะคะ ไม่ให้ไข่เขาเละ ไม่ต้องรีให้ไข่เละนะคะ ให้เขาเป็น นิ่มๆไข่ แล้วปรุงรสใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอย ซีอิ๊วนิดนึง แล้วก็ นิดนึง ปรุงรสเสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพา ใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟ ผัดฟักทองใส่ไข่ ก็เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองใส่ไข่นะคะ เมนูง่ายๆ ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ